สวัสดีครับ ชั่วโมงนี้อยู่กับผม ในรายการ พูดให้รวย ผมจะมาถามคุณผู้ชมว่า คุณเคยลองแล้วคุณล้มเลิกเร็วหรือเปล่า เคยลองที่จะทำมันให้สุดความสามารถในวันเดียว ทำมันอยู่อย่างนั้นเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน แล้วเราก็ล้มเลิกมันไป เราไม่ทำอีกแล้ว เราไม่อยากทำอีกแล้ว มันเหนื่อยจัง สามคำเหล่านี้คือคำที่จะหยุดให้คุณได้เรียนรู้ ถ้าว่าเราก็ควรทำให้สิ่งที่ตัวเองนั้นไม่รู้กลายเป็นความรู้จากการหาอ่านในหนังสือดีไหม ถ้าดีโปรดตบมือหนึ่งครั้ง ถ้าไม่ดีให้กลับไปดูข้อแรก ผมก็ได้เรียนรู้จากความล้มเหลวมา ผมมีเป้าหมายที่ใหญ่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่เคยที่จะเข้มแข็งพอให้ใจตัวเองนั้นเดินก้าวหน้าต่อไปเลย ผมมีแต่ปัญหาเล็กน้อยก็เอามาใส่ไว้ในใจ สะสมมันเรื่อยๆ สะสมมันเรื่อยๆ จนมันระเบิดออก คนที่ระเบิดครับ นั่นคือคนใกล้ตัวเรามากที่สุด ดูสิครับว่าหากเราเก็บความรู้สึกเล็ก เก็บความรู้สึกน้อย มาชะโลงใจเราให้มันเข้มแข็ง มันก็อาจจะระเบิดใส่ใครที่อยู่ตรงหน้าและอยู่ข้างกายเราก็ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ผมอยากให้นำเคล็ดลับนี้ไปใช้ ให้นำเคล็ดไม่ลับนี้ไปใช้ คือมีอยู่ว่า ให้เราหาเป้าหมายที่เป็น คุณอยากเป็นอะไรล่ะ และคุณมันจะ และคุณจะเป็นมันอย่างไร และทำอย่างไรทีละเล็กๆน้อยๆ จึงไปถึงเป้าหมายที่สูงสุดของเรา พอผมได้เปิดหูเปิดตา ส่องมองเข้าไปที่ตัวหนังสือ มันได้เขียนไว้ข้อหนึ่งว่า ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ โปรด ทำสิ่งเล็กๆให้ความยิ่งใหญ่นั้น ขยายตัวมันออกไป ให้มันขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆ จน เราได้ ขบคิดกับตัวเองว่า เมื่อเรามีเป้าหมายเล็ก แล้วเป้าหมายมันจริงจัง และจริงใจและเป็นสิ่งที่เราเป็นอยู่ จะเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าก็ได้แต่เป็นสิ่งที่เราเป็นอยู่ตรงนี้อยู่ณวินาทีนี้และทำตรงนี้มันให้ดี นั่นแหละครับคือเป้าหมายที่สูงสุด คือการเป็น มี ทำ ขออภัยครับคือการเป็น ทำมี สามสิ่งเหล่านี้คุณหาได้จากภายในหนังสือ ที่ชื่อว่าเงินสี่ด้าน พ่อรวยสอนลูก แฮชแท็กสอง ลองไปหาอ่านดูนะครับถ้าคุณจะเริ่มอ่านผมจะเป็นสิ่งที่ดีมากที่ผมจะดีใจกับคุณว่าคุณขยับไปอีกแล้วอีกแล้วก้าวหนึ่ง คุณรู้ไหมครับถ้าคนที่อ่านนั้น ประเทศไทย ชอบอ่านหนังสือกัน ปีละแปดบรรทัดครึ่ง ถ้าคุณอ่าน วันละแปดบรรทัดครึ่งมันก็จะเป็นยิ่งดีเลยครับที่ทำให้ คุณนั้นเป็น อีกคนที่ มีใจรักในความฝัน ขอบคุณครับ